SIA สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ออกรถได้ทันที SIA ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ กับช่องตำรารถสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับรถ เชฟโรเลตออปต้านะครับ ที่เป็นโฉมของรถแวนเนาะ ในราคานะครับ 60,000นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปลองขับเลยละกันนะครับ เพราะว่านะครับเจ้าของ เอามาจอดรอนานแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมแนะนำก่อนคันนี้เนี่ย สำหรับหลายๆคนนะครับที่ มองภาพลักษณ์ของเชฟเนี่ย ในทางที่ลบๆหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยผมนะครับกล้าการันตีได้อย่างหนึ่งว่า เป็นรถที่ สมบูรณ์มากๆนะครับ หมายถึงว่ารุ่นนี้นะเฉพาะรุ่นนี้นะครับที่ผมกล้าการันตีก่อนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยมี รถคันนี้ด้วยนะครับ คือญาตินะครับ มีขับอยู่นะครับในโฉมนี้ แล้วก็มีความอึดนะครับ ขับสนุกมากๆ ช่วงล่างดีนะครับ อันนี้พื้นฐานก่อนนะสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลองขับนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองขับให้ดูเลยนะครับว่า มันมีสมรรถนะ ยังสมประกอบอยู่ไหมเนาะสำหรับเชฟโรเลตออปต้าในโฉมของแวนตัวนี้ครับ หลังจากขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ผมการันตีให้ได้เลยนะครับ ว่าคันนี้ถ้าใคร มองหาอยู่นะครับ ผมมองว่าคุ้มมากๆนะกับราคาแค่ 60,000 บาทนะครับ ได้รถแวนนะครับ ในสภาพที่ ผมกล้าการันตีว่าผมเคยขับตอนออกใหม่ๆนะครับ จนมาถึงตอนนี้เนี่ยความต่างผมมองว่าแทบจะไม่ต่างนะ สำหรับตอนนี้นะครับ คือช่วงล่างเนี่ยยังดีอยู่ภายในของคันนี้ก็สวยมากๆนะครับ ไม่มีจุดไหนที่ชำรุดเลย ก็เอาไว้เดี๋ยวพอจอดรถนะครับ ผมจะ รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพวกภายในนะครับ รวมไปถึงภายนอกตัวรถต่างๆนะครับ รวมไปถึงเครื่องยนต์ ข้อเสียของคันนี้นะครับณตอนนี้นะอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือแอร์ นะฮะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะอุณหภูมิข้างนอกตัวรถนะครับ ค่อนข้างร้อนก็จริงส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าภายในเนี่ย มันแอร์มันก็แรงนะ แต่ว่ามันไม่ฉ่ำนะครับ ก็น่าจะต้องมีการ maintenance เนาะในการเติมน้ำยาแอร์ประมาณนั้นนะครับ แต่นอกนั้นไม่มีอะไรเลยครับคันนี้ คือผมกล้าพูดเลยว่าของดีราคาถูกนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็เอาไว้จอดรถนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ ภายในแล้วก็ภายนอกให้ดูรวมไปถึงตัวเครื่องยนต์ครับผม โอเคครับ หลังจากที่ไปลองขับมาแบบเต็มไม้เต็มมือนะครับ ผมบอกเลยว่าขับสนุกมากๆสำหรับเครื่องยนต์ 1,600 นะ อัตราเร่งคือดีมากๆนะสำหรับคันนี้ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ช่วงล่างเบรกยางโช้คเกียร์ทุกอย่างดีหมด คันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้เลยนะครับ วิ่งมาไม่เยอะมากนะครับ 310,000 โล สำหรับผมรถปี 05 ถือว่าวิ่งมาค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็พวกระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ เนี่ยคือใช้ได้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญผมชอบตัวนี้มากนี่ลำโพงเล็กๆ ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆมือเปิดประตูนะครับ เนี่ย ดูเท่ดีนะครับ ซึ่งออกแบบมาค่อนข้างดีนะสำหรับในยุคนั้น นะครับ รวมไปถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดเลยนะครับ คอนโซลหน้าสวยมากๆนะครับไม่มีการบวมเลยดูดิสวยนะ ตามนี้เลยนะครับ คอนโซลกลางนะครับวิทยุเครื่องเสียงใช้ได้หมดนะครับแล้วก็แอร์นะครับตรงนี้เนี่ยมีฮีตเตอร์ให้ด้วยนะครับสำหรับหน้าหนาวเนาะก็ประมาณนี้แอร์แรงนะลมแอร์ออกดีมากนะครับแต่ไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับน่าจะต้องมีการปรับแก้นะครับโดยการเป่าตู้ใหม่ล้างตู้เติมน้ำยาอีกรอบหนึ่งประมาณนั้นนะครับ เนี่ยฮะพุบเก๊ะต่างๆนะครับภายในค่อนข้างกว้างนะนั่งเหยียดขาสบายมากนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับมีรอยแตกลายงานนิดหน่อยเนาะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าฉีกขาด นะครับแผงประตูสวยมากนะครับยังเดิมอยู่เลยเนาะ ค่อนข้างสะอาดนะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมดูข้างหลังให้นิดนึง ส่วนด้านหลังนะครับตามนี้เลยนี่อย่างนี้นะครับ สวยมากๆนะครับแล้วก็คงความเดิมแล้วดูหรูอยู่นะครับไม่ได้แบบว่า มีจุดไหนที่มันขาดชำรุดนะฮะนี่คือเบาะเดิมนะครับเนี่ย สวยมากนะครับแผงประตูนะบานประตูนะต่างๆนะครับดูดี จัดว่าดูดีพอสมควรนะครับใกล้เคียงมากๆนะของเดิมโรงงานนะครับค่อนข้างสวยเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับตรงห้องเก็บสัมภาระนะครับว่ามันชำรุดไหมมีจุดไหนที่บกพร่องหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับนี่ฮะทางด้านหลัง ก็ยังดูดีอยู่นะครับ พวก น่าจะเป็นซุ้มยางอะไหล่หรือเปล่าอ๋อใช่นะครับนี่ตามนี้นะครับก็ยังดูดีอยู่นะฮะ อาจจะมีคราบเปื้อนบ้างนะครับที่พรมนะครับพรมพื้นเนาะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ด้านนี้ก็โอเคนะครับนี่ ปิดเปิดใช้งานได้ปกตินะครับไม่ได้ชำรุด ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้นี่นะครับตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นม่านดึงมานะสำหรับวางของได้เพิ่มนะครับเนี่ยประมาณนี้นี่แต่ผมทำให้ดู นี่มันก็จะเข้าล็อกประมาณนี้นะครับนี่อย่างนี้เลย นะครับก็เอาไว้วางสัมภาระนู่นนี่นั่นได้นิดหน่อยแต่ไม่ใช่ของหนักมากนะครับแล้วก็เป็นการกันเนาะระหว่างแบ่งชั้นนะครับด้านล่างกับด้านบนเนาะประมาณนั้น ออกแบบมาค่อนข้างดีเนาะ นะครับยังดูดีอยู่นะครับเนี่ยในหลายๆจุดนะครับ มองไปด้านหน้านะครับค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็มีความยาวพอสมควรเนาะสำหรับคันนี้ ก็ถือว่านะครับยังดูครบอยู่เนาะสำหรับตัวภายในนะครับของออปต้านะครับในโฉมของแวนตัวนี้ ครับทีนี้ก็มาดูเกี่ยวกับเนื้อสีนะครับตัวภายนอกกันบ้างนะครับเริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ สีมันอาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่แย่นะครับ ตรงฝากระโปรงมีรอยด่างนิดหน่อยนะครับแค่ตรงเวิร์กนี้เท่านั้นเองนะครับตรงจุดนี้นอกนั้นก็โอเคครับดูดี กระจังหน้านะครับกันชนหน้าดูดีนะครับไฟสองข้างไฟแท้โรงงานนะครับเหลืองนิดหน่อยนะครับน่าจะขัดออกอยู่ นะครับแก้มนะครับ ยังบางอยู่นะครับสวยนะดูดิ นะครับไม่บุบนะครับอาจจะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับนี่ด้านแก้มเนาะ บานประตูใสนะครับ สวยมากนะครับ แหลกด้านบนนะครับรวมไปถึงตัวหลังคานะฮะดูดิไม่ด่างนะครับ โอเคครับไม่ด่างไม่ลอกนะครับ ประตูนะครับผมเช็คให้แล้วนะครับ4บานปิดเปิดสนิทหมดเลย ประตูได้รูปเนาะไม่ย่นไม่ยู่นะครับตะเข็บตรงนี้นะครับ จริงๆมันข้างนั้นเปิดได้นะแต่ข้างนี้มันแน่นนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากตรงนี้นะครับเนื้อสีนะครับด้านในด้านนอกนะครับแล้วก็ตะเข็บประตูนะครับแล้วก็น้ำหนักของประตูอาการของประตูนะครับที่ปิดเปิดสนิทง่ายนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาด้านการชนมาประมาณนั้น ทางด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ สวยนะบานประตูสวยมากนะครับตามนี้เลย ปิดเปิดสนิทนะครับไม่มีอะไรมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับทางด้านแก้มซ้ายแต่ว่าเป็นรอยแบบข่วนๆน่ะมันไม่ใช่ถลอกอะฮะดูดิ นอกนั้นก็คือสีค่อนข้างสวยนะครับดูแบบประมาณสัก90 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ จะมีจุดนี้นะครับที่มีตำหนินิดหน่อยก็คือรอยสีลอกนะด้านกันชนหลังนะครับมุมซ้ายหลัง ลอกนิดหน่อยแต่โดยรวมนะครับเนื้อกันชนดูดีนะครับกันชนเดิมโรงงานนะฮะตามนี้ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับมีถลอกหน่อยหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับไฟท้ายนะครับดูดี กระจกโอเคนะครับที่ปัดตัวนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะคาดว่านะครับน่าจะแบบ ตัวมอเตอร์น่าจะเสียหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเนาะเอาไว้พิจารณานะครับก็เป็นอีกหนึ่งตำหนิ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ 1.6 นะครับ คันนี้เอาทางด้านนี้นะครับบางนะสังเกตดูนะครับเนี่ยบางจัดๆนะครับ ประตูนะครับบางมาก กระจกดูดีนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะในราคา 60,000 บาทใครที่มองหาอยู่ผมบอกเลยคุ้มมากนะครับ คือได้ไปแทบไม่ต้องทำอะไรเลยสามารถใช้งานได้เลยนะสำหรับเชฟ ออปต้าในโฉมของเอเต้นะครับถ้าผมเรียกไม่ผิดนะจำชื่อรุ่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับก็จะประมาณนี้โอเคฮะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันมาดูกันเลยครับทางด้านเครื่องยนต์นะครับ เสียงค่อนข้างนิ่มนะครับเนี่ยสตาร์ทเครื่องฟังเสียงอยู่นะครับนิ่มมากแล้วก็เดินค่อนข้างเรียบนะครับถือว่าโอเคนะครับ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับไม่เยิ้มเลยนะดูนะฮะเนี่ยขอบไม่เยิ้มนะครับ ดูสะอาดพอสมควรนะครับเนี่ย ดูดีนะฮะ ผมว่าโอเคนะครับถ้าใครมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใช้กันอีกยาวๆนะสำหรับคันนี้นะฮะ หลายๆจุดยังดูใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ย แสดงว่าเจ้าของเนี่ยคือดูดีนะครับดูแลรักษารถดีมากๆนะครับ ดูดิ เสียงเดินเรียบนะครับแล้วก็เงียบมากๆนะครับเสียงวาล์วก็ไม่โขกเนาะประมาณนั้น ก็โอเคครับสำหรับเครื่องยนต์ก็น่าจะผ่านนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับจากที่ผมขับเล่นไปขับเล่นมานะสักพักหนึ่งนะครับก็ความร้อนเนี่ยก็ดูนะฮะ เรียกว่าปกติมากๆนะครับใครที่กลัวว่าขับทางไกลได้ไหมนะครับดูตรงนี้ก็น่าจะตอบได้แล้วเพราะว่าผมก็ขับมานานมากแล้วเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงไปชั่วโมงแล้วรีวิวไปรีวิวมาขับเล่นอะไรเงี้ยนะครับก็ลองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จอดสตาร์ททิ้งไว้ก็พักใหญ่อยู่ นะครับก็โอเคฮะถือว่า ตอบโจทย์นะครับสำหรับรถ เชฟโรเลตนะครับปี 05 นะครับออปต้าในโฉมของแวนคันนี้นะครับราคา 60,000 บาท ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 60,000 บาท ถ้าใครนะครับมองหาอยู่นะครับอยากได้รถสภาพนี้หรือประมาณนี้นะฮะผมกล้าการันตีเลยนะครับว่าคุณได้ของดีนะครับแล้วก็ราคาถูกมากนะครับค่อนข้างคุ้มเพราะว่าราคาตลาดนะครับตอนนี้ผมลอง search ดูเล่นๆนะครับก็มีประมาณแตะแสนอยู่เหมือนกันนะครับก็ประมาณนั้นเลย แต่สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของจริงๆเลยนะเจ้าของจะขายอยู่ 65,000เนาะผมก็ลองคุยดูอ่ะขอสัก 5,000 หรือ 60,000ละกันประมาณนั้น ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับเพราะผมคิดว่ารถคันนี้น่าจะอยู่ไม่นานเนาะเนื่องด้วยสภาพขนาดนี้นะราคาขนาดนี้นะครับก็น่าจะเป็นที่สนใจของหลายๆคนนะครับที่มองหาอยู่นะครับก็สามารถติดต่อพูดคุยได้นะครับกับทางช่องตำรารถเนาะหรือจะโทรเข้ามาก็ได้ครับประมาณนั้น ก็ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ